วันนี้ค่ะพามาดูนะกระบะแคปยกสูงค่ะ manual ใครที่เป็นขาซ้ายแข็งแรง อยากจะได้กระบะแคปสูงนะคะเพราะว่าบางทีต้องใช้ขนของเนาะก็อยากจะได้ที่สูงนิดนึงนะคะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะ ได้เครื่องยนต์แบบแบรนด์หลักผลิตโรงงานเดียวกับ D-Max Isuzu นะทุกคน แต่ได้ช่วงล่าง feel Mazda ซึ่งโบบอกเลยถ้าคนที่ขับรถมาเยอะทุกคนจะรู้เลยนะว่าช่วงล่าง Mazda เนี่ยมันขนาดไหนนะ นี่ได้แบบนี้เลยเห็นไหมคะ ถ้าเกิดสมมติคนเคยขับรถมาทุกคนจะรู้เลยนะว่าช่วงล่าง Mazda คือแบบมันดีจริงๆทุกคน แล้วก็นี่คือบริเวณภายในรถนะคะ ก็จะได้ใหม่แบบนี้เลยรถคันนี้เป็นปี 2022 นะคะ ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์อยู่ที่หลักพันเท่านั้นนะ ดูดิ สวยมากใหม่กริบเลยใหม่แบบเหมือนออกจากโรงงานเลยนะคะเผื่อว่าใครที่แบบอยากได้กระบะแคปนะ ที่เป็นตัวยกสูงแล้วก็เกียร์ manual ขาซ้ายแข็งแรงนะคะ คันนี้โบค่อนข้างแนะนำเลยนะ คือทุกคนจะเห็นเลยนะว่าคอนโซล body รูปลักษณ์รูปทรงเนี่ย copy paste วางลงไปเลย แต่สิ่งที่มันได้เหนือกว่าก็คือช่วงล่างที่มันดีกว่านั่นเองนะ คือจริงๆ ถ้าใครเคยขับมาด้ามาทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าช่วงล่างมาด้ามันเซ็ตมาแบบว่าดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนดูเลยบริเวณรอบรถ Hi-Racer เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กเอยยางอะไรเอยดูดีสวยมากเดี๋ยวให้น้องพาดูรอบคัน และที่สำคัญใครที่กังวลว่าเอ๊ะน้องรถชนหนักหรือเปล่ารถน้ำท่วมรถไมล์แท้ไหมกรอไมล์มาหรือเปล่านี่เลยเดี๋ยวพาดูหน้ารถนะคะ มี warranty ตรวจสภาพแล้วจากบริษัท Go Inspection นะคะ จาก Go Inspection เห็นปะเห็นไหมทุกคนมีตรวจให้เรียบร้อยแล้ว แล้วคันนี้เห็นป้ายสคบ2ราคาแสดงว่าซัดราคาลงแล้วแน่นอน จากปกติ 527,000 ใครที่มาจากคลิปนี้เอาไปเลยโปรโมชั่นสุดพิเศษ 400,000 489,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ ออกรถจบ0 บาท ผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะ แล้วใครที่อยากได้คันนี้ดูดิ สวยปะสวยเนาะรูปลักษณ์หน้าตาดีไซน์ แล้วก็ท่องเอาไว้ให้แม่นเลยนะ ว่าเขาผลิตโรงงานเดียวกับอีซูซุเพราะฉะนั้นเรื่องอะไหล่ทุกคนไม่ต้องกลัว ใช้ทดแทนกันได้แน่นอน และที่สำคัญใส่ช่วงล่างแบบมาด้าใครเคยขับมาด้าจะรู้ดี เพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้กระบะแคปสูงนะทุกคนนะ และเป็น manual ได้ปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้ ราคาแบบนี้ไม่ต้องลงทุนแบบนี้นะคะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นใครจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวมีประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดสนกังวลในเรื่องของตัวรถนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ใครที่สนใจกระบะแคปนะคะ ยกสูงนะตัว manual ไม่อยากใช้เงินออกรถเยอะอยากได้ปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้จบมากๆเลยสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ